อพปรท่ากุ่มออกตกกุ้งพลาดตกคลองหายญาติค้นหาไม่เจอรุ่งเช้าพบเป็นศพติดซากวัชพืช ขณะสองสามีภรรยากลับจากโรงพยาบาลตราดถูกรถบรรทุกวัสดุชนเจ็บหนักทั้งคู่ อีกรายหนุ่มกัมพูชาขับจักรยานยนต์ชนจักรยานยนต์พ่วงข้างเจ็บรวมห้าราย ด้านปศุสัตว์ตราดลงช่วยเหลือลิงแสมอีกรอบคราวนี้ใช้ปืนยิงยาสลบสำเร็จแต่ลิงวิ่งหนีเข้าป่าหาไม่เจอญาติช่วยเหลืออีกครั้ง ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
อพปรองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากุ่มออกตกกุ้งริมคลองท่ากุ่มเกิดพลัดตกคลองเสียชีวิตญาติบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็น เมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร้อยตำรวจโทพิชิตสายกระสุนร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากนางสายสวัสดิ์วังรัตน์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดว่าพบศพนายสวัยอภิบาลศรีอายุ หกสิบ ปี ซึ่งเป็นอพปรท่ากุ่มที่หายตัวไปตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้ที่บริเวณคลองท่ากลุ่มหมู่หนึ่งตำบลท่ากุ่มจังหวัดตราดจึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมแจ้งให้กับแพทย์เวรโรงพยาบาลตราดมาเพื่อทำการชันสูตรศพพบว่าได้มีการนำศพขึ้นมาวางไว้ที่ริมคลองแล้วใช้ใบตองปิดร่างกายไว้จากการตรวจสอบสภาพร่างกายพบว่านายสวัยอภิบาลศรีสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสวมกางเกงขาก๊วยไม่พบบาดแผลใดๆแพทย์สันนิษฐานว่าขาดอากาศหายใจเนื่องจากจมน้ำจากนั้นได้มอบศพให้กับญาติเพื่อทำพิธีทางศาสนาต่อไป ซึ่งญาติของนายสวัยบอกว่านายสวัยนั้นออกมาตกกุ้งตั้งแต่เมื่อเย็นวันนี้แล้วได้หายตัวไปจึงออกค้นหาแต่ไม่พบซึ่งไม่ติดใจกับการเสียชีวิตของนายสวัยแต่ประการใดเนื่องจากทราบว่านายสวัยนั้นว่ายน้ำไม่เป็นซึ่งคาดว่าคงตกคลองแล้วจมน้ำเสียชีวิตเอง รถบรรทุกวัสดุก่อสร้างชนรถจักรยานยนต์สองสามีภรรยาหลังกลับจากโรงพยาบาลตราดเจ็บหนักรถจักรยานยนต์ติดใต้ท้องรถคนขับหนีถูกตำรวจจับได้ทันควัน เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่บริเวณหน้าตลาดเอกสินชนริมคลองชลประทานถนนสายตราดแหลมงอบหมู่ห้าตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์บรรทุกวัสดุก่อสร้างชนกับรถจักรยานยนต์ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน ด้านร้อยตำรวจโทพิชิตสายกระสุนร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยสายตรวจซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยตราดได้นำร่างของผู้ขับขี่จักรยานยนต์ที่มีอาการสาหัสนำส่งโรงพยาบาลตราดแล้ว ในที่เกิดเหตุพบนางธนพรว่ากออายุห้าสิบปีนั่งอยู่ในที่เกิดเหตุซึ่งมีชาวบ้านหลายคนกางร่มและให้ยาดมอยู่ซึ่งที่บริเวณขาขวาบริเวณน่องนั้นมีแผลลึกมีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกรายหนึ่งคือนายมานัสว่ากออายุสี่สิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหมู่สองตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและร่างกายมีบาดแผลหลายแห่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดแล้วซึ่งทั้งสองคนนั้นเป็นสามีภรรยากัน ใกล้บริเวณที่เกิดเหตุมีรถยนต์บรรทุกวัสดุก่อสร้างยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์รุ่นเก่าหมายเลขทะเบียนบใบไม้งองูหนึ่งหนึ่งห้าเก้าตราดสีแดงจอดอยู่โดยด้านท้ายกระบะนั้นบรรทุกกระเบื้องหลังคามาเต็มคันและพบว่าใต้ท้องรถยนต์มีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเทน่าสีเทาดำหมายเลขทะเบียนตปตักหนึ่งสามสามแปดตราดติดคาใต้ท้องรถอยู่ สอบถามทราบว่าผู้ขับขี่คือนายเจตอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นแรงงานชาวกัมพูชาของผู้รับเหมาก่อสร้างรายหนึ่งในตำบลหนองเสม็ดซึ่งกำลังนำวัสดุก่อสร้างออกไปส่งที่หน้างานแต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นสี่แยกได้มีรถจักรยานยนต์คันดังกล่าววิ่งมาจากตัวเมืองตราดพอดีจึงพุ่งชนเข้าอย่างแรงจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายดังกล่าว หลังเกิดเหตุนั้นนายเจตได้เดินหลบเข้าไปจากที่เกิดเหตุด้วยความตกใจแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจได้ออกติดตามไปและพบตัวซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตรจึงได้นำตัวมาควบคุมไว้ซึ่งนางสนไม่ทราบนามสกุลได้แสดงตัวว่าเป็นนายจ้างจากนั้นร้อยตำรวจโทพิชิตสายกระสุนได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลตราดเพื่อสอบปากคำนายมนัสว่ากอถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ จักรยานยนต์ชนซาเล้งพ่วงข้างคนชนสลบคนโดยสารซาเล้งเจ็บรวมห้าคนในจำนวนนี้มีเด็กวัยสามขวบร่วมด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ที่ถนนสายตราดแหลมศอก หลักกิโลเมตรที่ สิบเก้า ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองจังหวัดตราด ได้เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถซาเล้ง ซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย และบาดเจ็บอีกสี่ราย ซึ่งหนึ่งในนั้นมีเด็กวัยสามขวบหนึ่งรายด้วย โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราด เขตตำบลอ่าวใหญ่ได้รับแจ้งจึงเดินทางมารับผู้บาดเจ็บสาหัส ที่สลบอยู่ในที่เกิดเหตุ นำตัวส่งโรงพยาบาลตราดโดยด่วน พร้อมกับหญิงสาวและบุตรชายอีกสองคน ซึ่งการถ่ายส่งไปยังรถกู้ชีพของโรงพยาบาลตราด ที่บริเวณสามแยกตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด ต่อมาร้อยตำรวจโทอังกูลแก้วเมืองการ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอ่าวช่ออำเภอเมืองตราด ได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุ พบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่หนึ่งคัน ซึ่งมีหมายเลขทะเบียนกไก่ททหารบใบไม้ เจ็ดสามหนึ่งตราด ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน ซึ่งได้รับความเสียหายล้อหน้าบิดและยุบ ยางนอกแตก ส่วนอีกคันเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างยี่ห้อฮอนด้าหมายเลขทะเบียนกไก่ททหารต่อเต่าเก้าแปดหกตราด ซึ่งได้รับความเสียหายเล็กน้อย สอบถามเด็กหญิงปริยาพัฒน์ถือสัตว์ นักเรียนโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า รถจักรยานยนต์นั้นได้ขับมาจากตัวเมืองตราดด้วยความเร็ว เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ได้ชนเข้าที่ด้านท้ายของรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง จนทำให้คนขับรถจักรยานยนต์และคนที่อยู่ในรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง กระเด็นออกจากรถจนได้รับบาดเจ็บ โดยผู้ได้รับบาดเจ็บและสลบไปนั้น เป็นคนขับรถจักรยานยนต์มาชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนั่นเอง สำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นประกอบไปด้วย นายมกราอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาซึ่งเป็นผู้ขับรถจักรยานยนต์ชน ขณะที่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างนั้น มีนางสาวศศิวรรณสุขดิน อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบ หมู่สอง ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองตราด เด็กชายธีรเทพแกร่งกล้า อายุ สาม ปี นางสาวสุดาบุญมี อายุ สิบเจ็ด ปี และเด็กชายนวพลแกร่งกล้า อายุ เก้า ปี ซึ่งทั้งหมดอยู่บ้านเลขที่ สามสิบ หมู่สาม ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองตราด
ก็ตอนหนูลงมาก็มีรถมอไซค์เขาก็ขี่อยู่ข้างหลังอ่ะ แล้วพอลงปุ๊บเขาก็มาชนเลย
เหรอ
แล้ว พอเด็กก็โดนเสา เด็กเด็กผู้ชายก็หน้าถลอกเอ้ยหน้าถลายลงมา
เหรอแล้วแล้วแล้วคนชนมอเตอร์ไซค์เป็นไงบ้างลูก
ก็นอนแขนก็พับอยู่ตรงนี้
ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายใช่ไหม
ขา ผู้ชายค่ะ
เหรอ
ขาก็เลือดออกน้ำดาวไหล
อืมอืม
หัวแตก
เหรอ
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะ นำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนยาวๆถึง หก เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง สาม ศูนย์ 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 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย ห้า ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
ปศุสัตว์จังหวัดตราดนำทีมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ลงพื้นที่น้ำเชี่ยวช่วยเหลือลิงแสมมือติดกะลามะพร้าวใช้เวลานานเกือบสองชั่วโมงแต่ลิงวิ่งหนีเข้าป่ากงกลางเจ้าหน้าที่และชาวบ้านร่วมค้นหานาน สี่สิบห้า นาทีแต่ไม่พบจึงยกเลิกปศุสัตว์บอกครั้งหน้ามาใหม่พร้อมสวิงและตะข่าย เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาของวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนางสาวเยาวนิชบุรีรักษาปศุสัตว์จังหวัดตราดนายประหยัดเข่งค้าสัตวแพทย์ชำนาญการพร้อมด้วยทีมเจ้าหน้าที่ของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดได้เดินทางไปยังป่ากงกลางริมคลองน้ำเชี่ยวพร้อมอุปกรณ์ในการช่วยเหลือลิงแสมมือติดกะลามะพร้าวหลังได้รับการประสานจากชาวบ้านว่าลิงแสมตัวดังกล่าวได้ออกมาหากินบริเวณริมคลอง เมื่อเดินทางไปถึงคณะได้แวะไปที่ฝั่งศาลาริมคลองซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเพื่อวางแผนในการเข้าดำเนินการโดยนางสาวเยาวนิชนั้นได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ยิงยาสลบซึ่งลงไปพร้อมกับผู้สื่อข่าวชาวบ้านสองคนรวมเป็นสี่คนพร้อมกับอาหารสำหรับลิงที่ใส่ไว้ในเข่งพลาสติกขนาดใหญ่เพื่อใช้สำหรับบังปืนให้พ้นสายตาจากลิงแสม เมื่อไปถึงลิงแสมที่อาศัยอยู่ได้กรูกันเข้ามาเพื่อรับอาหารรวมทั้งเจ้าลิงแสมตัวที่มือติดกะลามะพร้าวด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่ฉวยโอกาสขณะที่ลิงแสมกำลังเก็บอาหารกินยกปืนขึ้นแล้วยิงเข้าที่บริเวณสะโพกปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ยิงเข้าเป้าหมายลิงแสมตัวดังกล่าวตกใจวิ่งหนีเข้าไปในป่าทันทีรวมทั้งลิงตัวอื่นด้วย จากนั้นนางสาวเยาวนิชบุรีรักษาและเจ้าหน้าที่รวมทั้งชาวบ้านได้ร่วมกันออกติดตามหาลิงแสมโดยตามจากรอยเลือดที่หยดเป็นทางซึ่งจากการติดตามลึกเข้าไปในป่ากงกลางประมาณหนึ่งร้อยเมตรแต่ก็ยังไม่พบลิงแสมตัวดังกล่าวรวมทั้งรอยเลือดก็ได้หายไปด้วยซึ่งใช้เวลาในการค้นหาประมาณ สี่สิบห้า นาทีแต่ก็ไม่พบ นางสาวเยาวนิชกล่าวว่าวันนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการยิงยาสลบแต่ไม่สามารถจับลิงได้เพราะลิงวิ่งหนีเข้าไปในป่ากงกลางซึ่งทำให้การค้นหานั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากซึ่งคาดว่าเมื่อยาสลบออกฤทธิ์มือลิงที่อยู่ในกะลามะพร้าวน่าจะหลุดออกได้เพราะลิงคายมือที่กำออกอีกส่วนก็ห่วงว่าเมื่อยาออกฤทธิ์แล้วลิงอาจจะสลบตกน้ำเสียชีวิตอย่างไรก็ตามการดำเนินการครั้งนี้ไม่สามารถช่วยเหลือลิงได้แต่จะกลับมาใหม่ซึ่งคราวนี้จะต้องวางแผนให้รัดกุมมากขึ้นและจะต้องเตรียมสวิงและตะข่ายมาด้วย
วันนี้ทางสำนักงานบริษัทจังหวัดตราดนะคะก็ได้นำทีมเข้ามายิงนะคะวันนี้เราประสบความสำเร็จในการยิงนะคะแต่ว่าปัญหาที่เจอคือว่าเราไม่สามารถที่จะหาตัวสัตว์ได้เพราะว่าเขา หนีเข้าไปในป่ากงกลางนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราต้องตั้งทีมแผนเข้าใหม่แผนล่วงหน้าคงจะต้องเอ่อใช้สวิงแล้วล่ะค่ะเพราะว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้นะคะว่าการที่จะเข้าไป จับสัตว์ในป่ากงกลางเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเราได้ประสานกับทางสธนะคะว่าครั้งหน้าที่เราจะลงมาดำเนินการเนี่ยขอให้เห็นตัวเพื่อที่จะนำมาดำเนินการรักษาได้แต่เราก็หวังไว้ว่าการที่ยิงยาสลบเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่ดึงมือออกจากกะลาได้นะคะก็หวังว่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็คอยดูอีกทีค่ะตรงนี้เนี่ยเราห่วงเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่า เขาได้รับยาเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะไปสลบแล้วก็จมน้ำนะคะเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็ขอให้ในพื้นที่เนี่ยช่วยกันออกตามหาอีกรอบหนึ่งนะคะเราก็ยังใช้เวลาอยู่นะคะค่ะ
วัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณ ที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้ง
แมคโครสาขาตราดเปิดให้บริการแล้วแมคโครศูนย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจรเพื่อผู้ประกอบการร้านอาหารโรงแรมร้านค้าปลีกสำนักงานครบครันด้วยสินค้าอาหารสดอาหารแห้งเครื่องปรุงเครื่องเทศอาหารแช่แข็งผักผลไม้เบเกอรี่เครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวและอื่นๆอีกมากมายกว่าหมื่นรายการแมคโครสาขาตราดบนถนนสายตราดคลองใหญ่สอบถามรายละเอียดและสมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ แมคโครสินค้าครบบริการดีราคาถูก
โรงพยาบาลตราดแถลงการสนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาระบบการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะการพัฒนาระบบการตอบแทนที่เหมาะสมกับภาระงาน นายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดพร้อมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดได้ออกแถลงการโรงพยาบาลตราดร่วมสนับสนุนนโยบายพัฒนาระบบการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะการกำหนดบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานที่ชัดเจน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดกล่าวว่าตามที่นายแพทย์ประดิษฐ์สินทวรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายในการพัฒนาระบบการทำงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่ประกอบไปด้วยการแก้ไขข้อจำกัดที่เกิดขึ้นในการบริหารกองทุนสุขภาพแห่งชาติโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การเงินการคลังโดยการปรับเปลี่ยนวิธีการจ่ายสปสช.ให้เหมาะสมรวมทั้งการจัดให้มีการรักษาแบบบูรณาการทำให้สถานพยาบาลทุกระดับในเครือข่ายบริหารทั้ง สิบสอง เขตสามารถกำหนดแผนงานแผนกำลังคนแผนทรัพยากรได้อย่างชัดเจนรวมไปถึงสามารถพัฒนาการรักษาพยาบาลประชาชนได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งยังเป็นการจัดสรรอัตรากำลังเพิ่มเติมกว่า สองหมื่น อัตรา นอกจากนี้ยังเป็นการพัฒนาระบบการตอบแทนที่เหมาะสมกับภาระงาน แก้ไขความขาดแคลนด้านการแพทย์ และลดความเหลื่อมล้ำระหว่างวิชาชีพ เพื่อลดภาระทางด้านการเงินการคลังของโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวอาจมีบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขบางส่วน ไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เนื่องจากได้มีการเปลี่ยนแปลง มักจะมีคนคัดค้านแต่โรงพยาบาลตราดนั้นโดยคณะแพทย์และบุคลากรของโรงพยาบาลตราดต่างมีเจตนารมณ์ที่ตรงกันในการสนับสนุนนโยบายในการพัฒนาระบบการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขดังกล่าว เนื่องจากเป็นการปรับแผนให้บริการประชาชนให้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
มีฉันทานุมัติในการที่จะ สนับสนุน การดำเนินงานตามนโยบายของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือท่านประดิษฐ์สินธวณรงค์นะครับในการที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนปฏิรูประบบสุขภาพของประเทศชาตินะครับ โดยมีผลงานเชิงประจักษ์ในได้ หลายๆด้าน เช่นการที่จะมีความพยายามที่จะปฏิรูป การจัดการงบประมาณของ ระบบของสปสช.ในที่ผ่านมานะครับที่มีประเด็นอุปสรรคปัญหาต่างๆแล้วก็การที่มีการพัฒนาการบริการสุขภาพแบบบูรณาการนะครับ นอกนั้นก็มีการที่จะ จัดการในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมในการขาดแคลนบุคลากร ซึ่งที่ผ่านมาในช่วงรอบสิบปียังไม่เคยมีปรากฏนี้เกิดขึ้นมาเลยนะครับและข้อสุดท้ายก็คือการ ที่ท่านมีนโยบายที่ชัดเจนในหลักเกณฑ์ที่ชัดในหลักการที่ชัดเจนนะครับเรื่องของการจ่ายตามภาระงานก็คือ การ จ่ายตามความเหมาะสมนะครับของภาระงานจะลดความซ้ำซ้อนความเป็นธรรมในแต่ละกลุ่มวิชาชีพแล้วก็สร้างประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนระบบบริการได้อย่างดี ซึ่ง ผมอยากจะให้ขอให้ทุกฝ่ายหันกลับมาวิเคราะห์ให้ชัดๆแล้วก็ให้ความร่วมมือเพราะว่าหลักการนั้นชัดเจนแต่หลักเกณฑ์ผมเชื่อว่ายืดหยุ่นได้แล้วก็เป็นการทำเป็นธรรมดาของการเปลี่ยนแปลงที่ในระยะแรกที่มีอุปสรรคปัญหาแต่ผมเชื่อว่าด้วยสติปัญญาของพวกเราชาวโรงพยาบาลตราดและพี่น้องชาวกระทรวงสาธารณ สาธารณสุขทุกท่านก็เชื่อว่าจะร่วมกันแก้ไขปัญหาไปได้โดยรุ่ล่วงนั้นเนี่ยเรา ถือว่า นโยบายของผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขในยุคนี้คือท่านรัฐมนตรีท่านนี้และท่านปลัดและท่านรัฐมนตรีช่วยท่านนี้ มีความชัดเจนและเป็นเอกภาพและก็จะสร้างความเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีของกระทรวงสาธารณสุขในระยะยาวเพราะนั้นก็ทางโรงพยาบาลตราดได้ได้เล็งเห็นเจตนารมณ์อันนี้แล้วก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้าง ผู้บริหารทุกท่านและก็พี่น้องชาวกระทรวงสาธารณสุขในการขับเคลื่อน ให้นโยบายของท่านลุล่วงไปโดยปราศจากปัญหาอุปสรรคใดๆครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
กลุ่มประมงพื้นบ้านคลองใหญ่ร่วมอบต.คลองใหญ่แก้ไขปัญหาประมงอวนลากแคระหลังทำประมงและทำลายอุปกรณ์ประมงพื้นบ้านเสียหายตำรวจน้ำไม่ออกทำงาน จากการที่เกิดปัญหาเรือประมงอวนรากแคะและเรือประมงอวนพายได้เข้ามาทำประมงในหน้าทะเลหมู่ห้าบ้านตาหนึกตำบลคลองใหญ่จังหวัดตราดส่งผลให้เครื่องมือและอุปกรณ์ทำประมงของประมงพื้นบ้านเสียหายและออกทำการประมงไม่ได้นั้น นายหลงชลาลัยประธานประมงพื้นบ้านหมู่ห้าบ้านตะหนึกและนายสมพงษ์มิ่งมีชัยที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่และนายประพันธ์จรุงศิลป์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าพร้อมชาวประมงพื้นบ้านกว่า สี่สิบ คนได้เข้าหารือร่วมกันในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเนื่องจากมีเรือประมงอวนลากแคระและเรือประมงอวนพายเข้ามาทำประมงในพื้นที่หมู่ห้าตำบลคลองใหญ่ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็นประจำและได้ทำลายเครื่องมือประมงพื้นบ้านของชาวประมงเสียหายจำนวนมากขณะเดียวกันก็ได้เข้ามาทำประมงในพื้นที่อนุรักษ์ที่ชาวประมงพื้นบ้านทำมาหากินอยู่ด้วย นายหลงระบุว่าปัจจุบันชาวประมงพื้นบ้านไม่กล้าลงอวนปู อวนลอยกุ้งไปวางในทะเลเพราะว่าจะมีเรือประมงแคระเข้ามาทำประมงจนอวนลอยกุ้งปูของชาวประมงพื้นบ้านเสียหายและหน้าดินถูกทำลายส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำวัยอ่อนในพื้นที่จนลดลงจำนวนมากและส่งผลต่อรายได้ที่ลดลงในอนาคตด้วย ซึ่งปัจจุบันชาวประมงพื้นบ้านได้ออกทำประมงทุกวันและก็ได้หอยได้ปูมาทุกวันแต่จะมากจะน้อยก็ได้แต่ขณะนี้ต้องออกหนึ่งวันหยุดหนึ่งวันเพราะปริมาณสัตว์มีน้อยและจะติดหอยหนามขึ้นมามากจนเป็นปัญหาที่ชาวประมงต้องเสียเวลาแกะออกรวมถึงอวนลอยก็จะขาดง่ายด้วยจึงอยากให้หน่วยงานราชการเข้ามาช่วยเหลือซึ่งหากดำเนินการยังไม่ได้จะเดินทางไปพบนายอำเภอคลองใหญ่เพื่อแจ้งให้รับทราบปัญหาและแจ้งถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจน้ำคลองใหญ่ด้วย
เรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องชาว ประมงน้ำตื้นของ สี่ห้าหมู่ ที่ในวันนี้ได้มีแกนนำตลอดทั้ง สี่ห้าหมู่เนี่ยมามาร่วมมาร่วมตัวกัน แจ้ง แจ้งถึงความเดือดร้อนของแต่ละหมู่ ว่าเวลานี้เนี่ย มีการ ผู้บุกรุก พื้นที่หวงห้ามหรือ สามพัน เมตร ของเรา โดยโดยทำความเดือดร้อนให้แก่ชาวประมงน้ำตื้นของเราเป็นประจำ ตลอดทั้ง อวนปูอวนกุ้งที่วางทิ้งไว้ หรือไม่ได้วางทิ้งอ่ะ ไปวางแล้วก็เฝ้าเนี่ยถ้าอวนเป็นยาวก็เลยไม่เห็นก็ไปติดขาด โดยทางชาวประมงนี่ก็ไม่รู้จะไปร้องเรียกร้องจากใคร จึงมีความจำเป็นที่จะจะต้องมาหาพวกผมซึ่งผมเป็นประธานกลุ่มประมงน้ำตื้น ของหมู่ห้าตำบลคลองใหญ่ ก็จึงแจ้งความ ประสงค์แล้วก็เชิญหน่วยงาน ทางอำเภอหรือหน่วยงานของทางตำรวจน้ำหรือทางหน่วยอนุรักษ์ทรัพยากรทางชายฝั่ง มาพูดคุยถึงปัญหาตัวนี้ สรุปได้ว่า ทางตำรวจน้ำ อำเภอคลองใหญ่ ก็ รับรองว่าจะเอา นำเรือตรวจการของตำรวจน้ำมาสแตนบายคือคอยดูแล ความเดือดร้อนของชาวประมงพี่น้องชาวประมง ของเรา ต่อไปนะครับ แล้วก็ไม่เฉพาะแต่พวก อวนปูอวนกุ้งแล้วก็พวกนี้นะครับมันจะมีปัญหาอยู่พวกรอบ รอบรอบหมึก รอบปูพวกนี้ครับรอบหมึกนี่ครับเวลาพวกพวกทำหมึกเนี่ย เวลารอบมันหมดอายุแล้วรอบมันเสียเนี่ย เขาจะไม่เก็บขึ้นเขาจะปล่อยทิ้งโดยทิ้งอวนทิ้งหินถ่วงไว้ ไอ้อวนพวกนี้ก็ไปหากินเนี่ยอวน อวนปูอวนกุ้งเนี่ยไปหากินก็จะติดรอบ เป็นประจำทำให้อวนเกิดความเสียหายนะครับก็ไม่รู้จะไป เรียกร้องเอาจากใครนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นก็ผมก็อยากจะ ก็ขอให้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบ ก็เร่ง เข้ามาดูแลหรือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของ ชาวตะนึกหมู่ห้าแล้วก็หมู่สามไม่รูด แล้วก็หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่ของของคงใหญ่ตลอดไปนะครับ ให้มาดูแลตลอดระยะชายฝั่งของเราเนี่ย ทางพี่น้องชาวประมงชายฝั่งของเราเนี่ยที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ เพราะว่า ความเดือดร้อนเนี่ย มันมีหลายอย่างคือชาวประมงชายฝั่งของเราเนี่ยเวลานี้เนี่ย ไม่มีที่ทำมาหากินคืออาศัย ชาวประมง ทำประมงเนี่ยเป็นเป็นเป็นการหาเลี้ยงชีพหรือเรียกอีกในหนึ่งว่าทะเลเหมือนอย่างกับเป็นเป็นนาหรือเป็นสวนของชาวหมู่บ้าน ชายทะเลหรือชายฝั่งของเราเวลานี้ นะครับในเมื่อมีความเดือดร้อนแล้วผู้มีผู้บุกรุกเข้ามา กระทำการโดยผิดกฎหมายเนี่ย ผมหวังว่าแล้วก็อยากให้ หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย เข้ามาช่วยดูแล ปราบปรามในเรื่อง เรือที่เข้ามากระทำผิดกฎหมาย ตามบริเวณชายฝั่งหรือตามบริเวณเขตห่วงห้าม ต่อไปครับ ผมก็ ขอขอวิงวอนนะครับ ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยครับโปรดช่วยลงมาดูแลพวกเราชาวประมงน้ำตื้น ด้วยนะครับ
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ช่วงนี้จะมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งพื้นที่การเกษตรซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มเกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูกเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขณะที่เกษตรกรที่ต้องการปลูกพืชไร่พืชสวนในระยะนี้ควรเตรียมดินและยกร่องแปลงปลูกให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังเมื่อมีฝนตกหนักรวมทั้งควรคลุกเมล็ดพันธุ์และชุบท่อนพันธุ์ด้วยสารป้องกันเชื้อราก่อนปลูกขณะที่ผู้เลี้ยงสัตว์นั้นควรดูแลสัตว์เลี้ยงไม่ให้อยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะเพราะอาจจะทำให้สัตว์เลี้ยงอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย บริษัทบูรพาพิทักษ์จำกัดบริการรักษาความปลอดภัยรับงานติดตามอารักขาโดยใช้ทีมงานมืออาชีพผ่านการฝึกอบรมทดสอบความรู้ความสามารถตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยโดยใช้ทีมงานมืออาชีพผ่านการฝึกอบรมทดสอบความรู้ความสามารถตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยจากผู้เชี่ยวชาญที่ชำนาญงานและเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร รับสอนยิงปืนระบบ บี อาร์ พี เค บริษัทบุรพาพิทักษ์จำกัดตั้งอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สามสองทับหนึ่งเก้าเก้า ถนนพหลโยธินแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง ห้า หก และ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า สาม สาม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บูรพาพิทักษ์ ดอท คอม บริหารงานโดยลังบัวลอย
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์